ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO นะครับนั่นก็คือ OPPO A94 ครับผมก็เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับราคาของเขานะครับเปิดตัวมาที่ 9,499 บาทครับมาแบบไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลยนะครับสำหรับตัว OPPO A94 รุ่นนี้สเปคของเขานะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.4 นะครับจอเนี่ยเป็นจอ Super AMOLED เลยนะครับหน้าจอเป็นกล้องเจาะรูนะครับกล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยได้มา 4 เลนส์ครับก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 48 ล้าน มีเลนส์มุมกว้างนะครับความละเอียด 8 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ macro กับเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 4,310 มิลลิแอมแล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเป็นชาร์จเร็ว 30 วัตต์ครับผมก็คือชาร์จเต็ม 100%เนี่ยภายในระยะเวลาเพียงแค่ 56 นาทีนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของตัวชิปประมวลผลของเขานะครับยังเป็น Mediatek Helio P95 ครับแน่นอนครับถ้าถามถึงในเรื่องความแรงเนี่ยก็มีอย่างแน่นอนนะครับถ้าถามถึงในเรื่องการเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าทำออกมาได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับในเรื่องตัวซอฟต์แวร์ของเขานะครับก็คือเขาจะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้แบบเฮ้ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ในเรื่องการเปิดแอปเนี่ยก็จะเปิดได้เร็วขึ้น ในเรื่องการสลับแอปไปมาเนี่ยก็สามารถสลับแอปได้เร็วขึ้นนะครับในส่วนของตัวดีไซน์นะครับตัวดีไซน์เนี่ยทำออกมาได้สวยเลยนะครับกล้องหลังเนี่ยผมว่าการจัดวางตำแหน่งแล้วก็ตัวชิ้นเลนส์เนี่ยเฮ้ยทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวจอเนี่ยก็จอสีสดอยู่แล้วนะครับเป็นจอ Super AMOLED เนาะในราคา 9,499 บาทครับผมสำหรับคลิปนี้มาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้เครื่องจริงมายังไงแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปแกะกล่องพรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ